สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผม ArtRock Channel แล้วก็อยู่กับซีรีส์เอาชีวิตรอดนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ EP 8 แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปตามหาจับชาวบ้าน เราจะไปจับคนป่านะครับมาอีกสัก2คนนะครับ ก็คือเราจะเอาไว้คราฟของคนหนึ่งนะครับ ก็คือไอ้ตัวจิ๋วนะครับ แล้วก็คนตัดไม้ ถ้าได้สัก3คนก็ยังดีนะครับ ตอนนี้คือเราต้องการไม้เยอะๆให้ตัดไม้มาเยอะๆ แล้วก็เตรียมสร้างนะครับ ตอนนี้คือเราต้องจับพวกนี้นะครับ มาเป็นแรงงานก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะฟาร์มของได้ไวนะครับ เห็นมีคอมเมนต์นะครับ บอกว่าพี่แค่สร้างบ้านนะครับ ให้มันอยู่แค่นั้นจบ ไม่ต้องให้มันตาย อันนั้นมันก็ทำไม่ได้นะครับ สร้างบ้านมันก็ต้องใช้ไม้นะครับ เยอะเลยนะครับ เราต้องให้พวกนี้นะครับ ช่วยกันตัดไม้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปจับแล้ว ทำไมตัวนี้มันทรงผมสีนี้เหรอ หรือว่าใส่หมวก หรือว่าจำผิดวะ EP ที่แล้วมันเป็นสีอะไรนะ นี่น้องตัดไม้ได้เยอะเลย โอเค ตอนนี้เราก็หิวด้วย ขอหาอะไรกินก่อน ก่อนที่จะไปจับ ก็มีแค่แตงโมนะฮะ เดินดูแถวนี้ก่อน เผื่อเจอเจ้าเด็ก ไม่เดินแล้วขี้เกียจบินดีกว่า ไป แล้วเวลาจะจับเนี่ยมันหายไปไหนนะ เจอคนป่า เฮ้ย เจอเด็กแล้ว เด็กอยู่นี่นะครับ โอเค เราต้องเตรียมแผนการ ใครเดินวะ เฮ้ย นี่เจ้าเด็กตัวนี้ จุดไฟรอ ไอ้จิ๋วไปไหนแล้ว นี่ไง มาวิ่งช้าจังเลย กระโดดไม่ได้อะมาดิ มาดิ ทำไมไอ้จิ๋วมันช้าจังเลย ไป ไป ย่างเนื้อไว้แล้ว ไปแล้ว บาย บ๊ายบาย มาไหม เอาละ เอาละ ไอตัวเด็กอะเต้นอยู่เว้ย แล้วเราก็เตรียม 2ตัวนี้ก่อนก็ได้ อีกตัวเข้าไปหา โอเค กินแล้ว รับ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  เย้ โอเค เราได้เด็กผู้หญิงมาที่ตัวเล็ก แล้วก็ไอ้โมฮอค ที่สุภาพ เฮ้ย ที่สุภาพ นี่คือนายใช่ไหม กลับชาติมาเกิด อันนี้ น้องสุภาพ น้องสุภาพเราหาศพไม่เจอ เอ้ย น้องตาย <laughs> เอ้ย แปะป้ายใส่ไม่ได้ ที่สุภาพ เราจำเธอได้ สุภาพกับชาติมาเกิดครับผม เป็นไงอะ <laughs> กลับมาเกิดแล้วเว้ย สุภาพ ถ้าเราวางเตียงในเนี้ย ให้มันจะมาให้เราไหม เราต้องรีบไปอุ้มมันมาก่อน ไอ้ที่สุภาพอะ นี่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  ร้องไห้แล้ว อุ้ยจะแบกทันไหมเนี่ย ทำไมมันร้องอย่างนี้อ่ะ อีกตัวล่ะ อีกตัวยังอยู่นะ ถึงแล้ว ถึงแล้ว ไป กิน หาเตียงเจอไหม มันจะไล่ตัวเล็กไหม ไม่ อย่าไปไล่ตัวเล็ก เก่งมากเก่งมาก เหลือแค่เตียง เพิ่มเตียงเพิ่มเตียง นี่คนแกะ ไม้ พอไหม โอเคได้หนึ่งเตียง มา โอ้โหตีทีกระเด็นเลย น้อง ว้ายอย่าพึ่งดิ ไปก่อน เราจะตาย น้องไปไหนแล้ว น้องรีบนอน เร็ว อึดจังเลย เราหิวอ่ะ ทำไมน้องอึดจังเลย อึดมาก อึดจังเลย ตอนไหนจะน็อกเนี่ย น็อกเถอะน็อกเถอะ อุ้ย โอเค กว่าจะน็อก เฮ้ย มีตัวอยู่หน้าประตูเฮ้ย อย่าบอกนะว่าเข้าไปแล้ว เดี๋ยววางเตียงให้ก่อน เล็กก็เล็กอยู่นี่ เอาไปให้กิน ปิ้ว ไปเอาเตียงก่อน ยืนหลับอยู่เลย <laughs> ตื่นหมดเลย <laughs> เยี่ยมตูกันดิ วันนี้เข้าไปนอน ตัวเด็กล่ะ ตัวเด็กยังไม่ได้เตียงเลยไปก่อน ต้องไปเอาเตียงก่อนน้อง น้องไปเอาเตียงก่อนน้อง น้องไปเอาเตียงก่อนอุ้ยหมอนมา ไปไหนแล้ว ไปเอาเตียง เอาเช้าจนได้ เช้าแล้วเหรอ ตี 5อยู่เลยมันวิ่งเข้ามา มันวิ่งออกมากันเลย <laughs> มีอะไรเข้าไปเหรอ เอามันออกมานอน เฮ้ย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  ไม่ได้ มันออกมาทำไมอ่ะ ไหนเหลือไอ้ตัวเล็กๆอ่ะได้ยัง เมื่อกี้เสียงปิดประตู เฮ้ยนี่น้องนอนก่อน นอนก่อน ไม่ให้ขึ้นเว้ย ไม่ให้ขึ้นไม่ให้ขึ้น เออนั่นแหละโอเค ได้เตียงแล้ว เยี่ยม ปิ้ว คนไปนอน ตัวเด็กจิ๋วอ่ะมันไปไหนก็ไม่รู้ ไงเด็กมาละ ดูนะทุกคนมันจะวิ่งไปทางไหนกัน หาประตูไม่เจอฮะ ไปประตูอยู่ทางนู้น เฮ้ย วาร์ปเข้ามาเลยวะ <laughs> โคตรดี โอเคเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งที่สุภาพเฮ้ย เตียงอยู่นี่ ที่สุภาพยังงงฮะ ไปทางไหนวะ ชึบเร็ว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 ทันไหม กำลังกินกำลังกิน รับ ตื่น หมอกอีกแล้ว เอาไปกิน ที่น่ารัก โอเค บ้านเราอยู่นี่ อุ้ยมีผีอยู่ด้วย บ้าเอ้ย เฮ้ย ไม่ไหว ไหนนะ เฮ้ย ไหวไหมไหวไหม เรื่อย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  น้องมา น้องมา น้องเข้าไป ปิดบ้านเรา กินเข้าไป รอด รอด ไปนอนเลย นี่ เตียงอยู่นี่ ยังหาไม่เจอฮะ จะเจอไหม ไม่ให้ขึ้น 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 ไป นอน จนกว่าจะหาเตียงเจอ นั่นแหละ เตียง ไม่นอนอีก เคยไปเหยียบเขาอีก โอเค เรียบร้อย นอนละ โอเค ตอนนี้สมาชิกหมู่บ้านของเรามี 6 คนแล้วนะครับ ยอดเลย 6 คน <laughs> มันก็เดินหนีกันนะ ตอนไหนมันจะให้กัน แล้วก็เดินหนีไปอีกละ โอ้โห ยอด <coughs> ฉลาดมากเลย จะวาร์ปมาอีกไหม มาแล้ว ยังไม่ให้ของฮะ ก็วิ่งกลับไปที่เดิม ก็ฉลาดเลย เอ้า ปล่อยมันเถอะ จนกว่ามันจะได้อะ เป็นอันจบแค่นี้นะครับ ในการจับ ได้6ตัวก็โอเค ขั้นต่อไปเราก็ต้องหา พื้นที่ในการสร้างบ้านแล้วนะครับ สร้างหมู่บ้านไปเลย โอเคครับผม EP นี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบาย